ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมในคำ PelykSa TV นะครับผมวันนี้ก็ มันมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ในเกม I GHOUL X นะครับมันนั่นก็คืออัปเดต หางใหม่นะครับ หางใหม่ที่มีชื่อว่า Takizawa นะครับผมมันเป็นกลูนมือใช่ปะใช่อ่ะนี่ ลักษณะมันก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่โหอย่างเท่ไอ้เหี้ย โอ้โห วันนี้เราก็จะมารีวิว skill มันด้วยนะครับ มาดูนะครับว่า skill มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูที่การโจมตีปกติก่อนนะครับท่านผู้ชมมันก็ประมาณนี้นะ เชี่ย เนี่ยมันก็ <laughs> มันก็ประมาณนี้ เหมือนมันกำลังจะทำอะไรวะ ไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นครับทุกคนไปทางนู้นครับ <laughs> อ่ะ มาดู skill ที่หนึ่งนะมันก็เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงจะรีบไปไหนมันก็จะเป็นพุ่งไปข้างหน้าเปล่าใช่อ่ะมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำ damage ให้ศัตรูด้วยนะครับอ่ะ มันก็ประมาณนี้นะ ฟึบ มาดู skill ที่สองนะครับผม มาดูนะครับ skill ที่สองมันก็ ประมาณนี้ฟึบ มันก็จะพุ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วมันจะทำ damage แรงกว่า skill ที่หนึ่งนะ ใช่เปล่าใช่เปล่าวะน่าใช่นะ <laughs> อ่ะ skill ที่สองอีกที ฟึบ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ มาดู skill ที่สามนะโห skill นี้ก็สุดยอดเลยนะครับผมว่ามันน่าจะเกรียนที่สุดใน map แล้วเปล่า skill ulti นะ skill สามนะมันน่าจะเกรียนกว่าอาวุธอื่นๆนะผมว่านะสำหรับความคิดผมนะ <laughs> มาดูนะครับ กดดูนะ ฟึบ เอีย เอาไม่ เมื่อกี้เน็ตจ้านะท่านผู้ชม กดดูนะ ปึ๊บ ฟิว ดูครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วก็ cooldown มันก็ไวมากเลยนะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมลองกดย้ำๆนะ ประมาณกี่วิอ่ะ1 2 3 1 2 3ประมาณ3วินะครับท่านผู้ชม cooldown มันโอ้โห สุดยอดไอ้เหี้ย ฟึบ โอ้โห เหี้ยโคตรโกงอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไรอ่ะ ไม่ ปุ๊บ เฮ้ยโอ้ยแป๊บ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  ปุ๊บ
เฮ้ยฮันโอ้โห
โเฮ้ยกูทำไม ฟุบ เหี้ยไม่ทัน ฟุบโอ้โห อ่ะ กูทำอะไรของกูเนี่ย เฟบ มันก็ ใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห โจมตีแบบระยะกว้าง ฟึบ ฟึบโอ้ไม่ทันไม่ทัน มันก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห ผมก็ว่าสุดยอดนะฮะสำหรับผมนะ โคตรสุดยอดเลย แต่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายไปเล่น CG แล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ผมคงจะไม่เล่นกลูอีกแล้วนะ เข้ามารีวิวอะไรพวกนั้นแต่ว่า เหมือนว่า อ่างใหม่มาผมก็จะรีวิวนะ แต่ผมจะไม่ความกวางกลูแล้วนะ บางทีก็ฟาร์มนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม กด like กด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย